ด้านนางสาวศรีสยามหวานใจคุณชายเจมส์เบลล่ารานีก็เปลี่ยนโหมดมาเล่นละครลูกทาสพีเรียดในสมัยรัชกาลที่ ห้า จับคู่กับพระเอกเคนภูภูมิซึ่งกำลังเร่งถ่ายทำเพื่อให้ทันลงจอเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ล่าสุดเป็นฉากหวานๆแต่สะบักสะบอมสุดๆ เพราะสารภาพรักกันทั้งทีก็ดันเป็นบรรยากาศคุกที่เต็มไปด้วยฝุ่น โดยหนุ่มเคนอยู่ในสภาพยับเยินสุดๆ แถมอุปสรรคในการถ่ายทำก็เยอะ ตั้งแต่บทยาวโซ่หลุดเสียงเรือแล่นผ่าน เสียงห่านร้อง อุ้ยอะไรจะทรหดน่าสงสารขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย
โรแมนติกสำหรับคนดูมั้งครับ
โรแมนติกสำหรับแบบในจอแต่ว่าแบบถ้ามาเห็นเซตจริงนี่โหยทุกคนปิดปากหมดเลยอ่ะ
ใช่ ฝุ่นเยอะด้วย แล้วตรงพื้นเนี่ยจะเป็นแบบเม็ดหินเล็กๆอะเนาะ
ใช่มัน
เจ็บต้องคุกเข่าตลอดเวลาโหคุกเข่าแต่เช้าแล้วผมอะ
โหย เคนแต่เช้าเนาะแล้วแบบหนูเพิ่งเข้ามาคุกเข่าฉากแรกนี่ยังจะเดี้ยงเอาแบบปวดข้อเท้าไปหมดเลยค่ะ
บทยาวด้วย
หลายอย่างบางทีห่านร้องอย่างเงี้ยข้างหลังมีห่านค่ะเวลาคนเดินผ่านก็จะร้องอย่างเงี้ยเสียงเข้าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือที่สำคัญเลยคือเรือเนาะ
อืม ใช่ เพราะว่าเราถ่ายกันริมแม่น้ำเจ้าพระยาไงคะแบบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มันก็จะแบบเออมีเรือผ่านแล้วก็คาดเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เร่งเครื่องด้วย
ใช่
ตอนผ่านวูนวูนวูนเลยทรหดมากครับ